การกลับมาของนายอภิสิทธิ์รีเทิร์นเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ของอดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะส่งผลให้สัมพันธ์ไทยกัมพูชาอาจเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เว็บไซต์ข่าวการค้าของไทยรายงานว่าการกลับมาของนายอภิสิทธิ์อาจเป็นสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าให้กัมพูชาเตรียมรับนโยบายต่างประเทศแบบเดียวกับที่เขาใช้สมัยเป็นนายก นายจันเริญประธานสถาบันเพื่อประชาธิปไตยกัมพูชากล่าวว่าการกลับมาของนายอภิสิทธิ์อาจทำให้ความขัดแย้งบริเวณพรมแดนในปัจจุบันรุนแรงขึ้นและทำให้การจัดการทำได้ยากยิ่งขึ้น นายทองเมงดาวิท อาจารย์สถาบันนโยบายสาธารณะและการระหว่างประเทศศึกษากล่าวว่าการตัดสินใจของนายอภิสิทธิ์เกี่ยวกับการเมืองของตนเองและลงเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีในปีหน้าจะเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไปได้ที่ความสัมพันธ์กัมพูชาไทยจะตึงเครียดขึ้นมาอีก นักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์นี้กล่าวว่าการเมืองไทยแตกแยกและเกิดข้อพิพาทชายแดนอาจเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงผู้นำที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่พรมแดนประเทศ นายเมงดาวิทเพิ่มเติมว่าการกลับมาของนายอภิสิทธิ์ไม่ได้เป็นแค่บททดสอบของการเมืองไทยแต่ยังรวมถึงเสถียรภาพของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเป็นเครื่องเตือนใจถึงภูมิทัศน์ทางการเมืองอันเปราะบางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงผู้นำไม่ได้หยุดอยู่แค่พรมแดนประเทศ